สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ กลับเข้าสู่ช่อง Materialgirls Tarot นะคะ วันนี้ก็อยู่กับเค้กเช่นเคยนะคะ แล้วก็คลิป Collective Re- แบบ Collective Love Reading นะคะอ่าก็จะเป็นเหมือนกับ randomly เนาะเกี่ยวกับเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ เป็นเหมือนอ่านไพ่รวมนี่แหละ ไม่รู้ว่าเป็นดวงใครนะคะ ก็อาจจะมีทั้งการเล่าเรื่องราว แล้วก็รวมไปถึงคำแนะนำหรือว่าคำทำนายอะไรแบบนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวมาลองดูกันนะ แอบกระซิบนิดนึงเมาส์แล้วกันถือว่าเป็นเพื่อนสาวเอ่อคือคือช่วงนี้เค้กมาญี่ปุ่นใช่ไหมแล้ว มันก็มันมีครีมตัวหนึ่ง <laughs> ไม่ใช่ครีมมันเป็นเหมือนก็ครีมแหละ แล้วมันก็เป็นแบบ มันใช้ดีมากทุกคน แล้วคือพูดทำไมคืออยากอยากจะแบบ เอางี้ถ้าเกิดใครยังตามใครยังตาม ไอ จี อยู่อ่ะ เดี๋ยวเค้กไปแอบโพสต์ลงในสตอรี่ ไอ จี แล้วกัน เอ่อ มันใช้ดีมาก แล้วมันก็ราคาไม่แพง แล้วมันก็แบบ มันทำให้หน้าเราแบบ moist แบบว่ามีความชุ่มชื้น เออ ขนาดเราเป็นคนผิวแพ้ง่ายอ่ะ เรายังแบบมันเลิศนะ อะไรเงี้ย เออ <laughs> จริงๆทุกคน เฮ้ย เดี๋ยวคิดไปทำคลิปแชร์ดีกว่า ในอีกช่องหนึ่งว่าเออมันมีสามตัวที่ใช้อยู่ตอนนี้แล้วแบบ เออ ดีอะไรอย่างเงี้ย โอเค กลับเข้าเรื่อง กลับเข้าเรื่อง ไปเรื่อยมาก คนไทยไปเรื่อยมาก ดูสิ Collective Love Reading นะคะ คนคนนี้ตามไพ่อะ ตึ๊บ เป็นคนธาตุไฟนะคะ เขาเป็นคนธาตุไฟก็คือเป็นคนที่มีลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์ธนูนะคะ เมษ สิงห์ แล้วก็เป็นไปได้ว่าอาจจะมีมังกรด้วยนะคะ แล้วคนคนนี้เป็นคนที่คอมมิตมาก เวลาตั้งใจจะทำอะไรเขาจะทำจริงจัง ไม่มีคำว่าไม่ได้ ไม่เห็นผล อาจจะมีท้อบ้างระหว่างทาง แต่ว่าคำว่าไม่ได้จะไม่มีอยู่ในหัว มันจะต้องแบบ มันจะต้องมีทางสิ มันต้องแก้ได้สิ มันจะมีหนทาง มันจะมีเวที่จะ ที่จะจัดการปัญหาหรือการทำเรื่องใดๆให้มันสำเร็จอะไรเงี้ยนะคะ คนคนนี้เป็นคนที่ถ้าสัญญาแล้วจะเป็นคนรักษาคำพูด ไม่ผิดคำพูด ไม่อินเรื่องของการโกหก ไม่อินเรื่องของการเจ้าชู้ ไม่อินเรื่องของการนอกใจหรือทำอะไรลับหลัง เป็นคนที่คิดยังไงพูดอย่างนั้น แสดงออก รู้สึกยังไงแสดงออกแบบนั้น ตรงไปตรงมา แล้วก็เป็นคนที่มีความรับผิดชอบต่อ คอมมิตเมนต์ สูงมาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานชีวิต คำสัญญาหรือความรักนะคะ คนคนนี้นะ สถานการณ์ระหว่างคุณกับเขานี่คือยังไง อืม ตามหน้าไพ่เลยอ่ะ คือคุณกับเขาเป็น เพื่อนพี่น้องเพื่อนร่วมงาน คนรู้จักกันอะไรอย่างเงี้ยสนิทสนมมีความสนิทสนมนะคะและมีอะไรที่เกี่ยวข้องกันกับคนที่เป็นธาตุน้ำนะคะมีนกรกฎพิจิกคุณกับเขาสนิทสนมกันในระดับหนึ่งมีการ hang out หรือว่ามีการไปกินข้าวด้วยกันมาแล้วไม่ใช่แบบรักออนไลน์ไม่ใช่แบบคนยังไม่เคยเจอหน้า no อันนี้คือเป็นคนที่เคยไปนั่งกินข้าวเคยไปแบบ นั่งร่วมโต๊ะทานอาหารหรือร่วมปาร์ตี้หรือว่าทำอะไรที่มันเป็นกิจกรรมร่วมกันมาแล้วนะคะมีการกินมีการดื่มร่วมกันกับคนอื่นด้วยไม่ได้แค่มีแค่สองคนเออ คราวนี้เนี่ยตัวเขาในตอนนี้เขาโฟกัสไปที่เรื่องของหน้าที่การงานมากๆงานกับเงินสุดๆเลยเพราะว่าอาจจะต้อง สร้างเนื้อสร้างตัวหรือมีภาระค่าใช้จ่ายเยอะเช่นมีหนี้จากครอบครัวหรือมีหนี้กับครอบครัวหรือครอบครัวอาจจะหมายถึงพ่อกับแม่ค่ะหรือครอบครัวขอใช้คำว่าครอบครัวแล้วกันเออหรือเป็นหนี้ที่ที่เกี่ยวข้องกับยานพาหนะหรือเป็นหนี้ที่เกี่ยวข้องกับบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อืม ตัวคนคนนี้เขาจะจัดการเรื่องภาระหนี้ตรงนี้ค่ะได้ภายใน ภายในเร็วๆนี้คำว่าเร็วๆนี้คือเมื่อไหร่ตามหน้าไพ่คือกันยาตุลาภายในกันยาตุลาภาระหนี้นี้จะถูกใช้จนหมดสิ้น อาจจะเป็นการแบบปิดหนี้บ้านได้ปิดหนี้รถได้เอาเงินไปใช้หนี้ใครสักคนหนึ่งที่ยืมมาได้อะไรเงี้ยคนคนนี้ต้องการที่จะทำสิ่งนี้ให้สำเร็จ นะคะ แล้วคุณกับเขาตอนเนี้ย energy ของความสัมพันธ์อะคือสนิทกันมากเข้าขากันได้ดีคุยกันได้แบบสนิทใจมีความไว้ใจซึ่งกันและกันคุยแล้วมีแต่ energy positive ไม่มี energy ลบ มีการให้กำลังใจและสนับสนุนกันดี มีความหวังดีให้แก่กันแล้วก็เต็มไปด้วยความเข้าอกเข้าใจ การที่ตัวคุณนะคะ ยอมรับ ความรักหรือว่าความสัมพันธ์นี้กับเขาในแบบที่ไม่คาดหวังไม่คาดหวังให้เขามาเติมเต็มคุณไม่คาดหวังให้เขามาทำให้คุณมีความสุขตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนู่นนี่นั่นแต่คุณน่ะอยู่ในความสัมพันธ์นี้กับเขาด้วยความรักแบบ บริสุทธิ์ใจเต็มใจที่จะรักเต็มใจที่จะเข้าใจพร้อมที่จะให้ทั้งที่รู้ว่าตอนนี้เขาไม่สามารถให้อะไรคุณกลับมาได้ คุณมีเวลาให้เขาสมมติยกตัวอย่างสมมติคุณมีเวลาให้เขา คุณรักเขาด้วยความเข้าใจแต่เขาอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้คุณแล้วเขาก็ยุ่งเขามีความเครียดและคุณน่ะคือเขาทั้งยุ่งทั้งเครียดจากเรื่องงานและเรื่องเงินน่ะแต่คุณก็คือไม่เป็นไรเราเข้าใจเราเข้าใจในในตรงส่วนนี้ ถ้าวันนี้เขาเขาเหมือนกับถ้าเขายังไม่สามารถ เอาความสุขมาเติมให้คุณได้อะคุณคุณคุณก็บอกเขาว่า คือตามหน้าไพ่อะคือคุณบอกเขาว่าไม่เป็นไรนะคุณเข้าใจคุณพร้อมรักเขาในแบบนี้คุณเข้าใจสถานการณ์นี้ดีและพร้อมที่จะ support ให้กำลังใจเขาไปเรื่อยๆมันเค้กเค้กเห็นเป็นข้อความที่ว่าคุณบอกเขาแหละว่า มันก็อาจจะหนักในช่วงนี้ คุณเข้าใจว่าเขาเครียดจากเรื่อง หนึ่ง สอง สาม สี่ แต่มันก็ไม่ใช่ทุกวันหรอกที่เราจะเจอกับความทุกข์ความไม่สบายใจในไปตลอดอะไรเงี้ย มันจะมีวันหนึ่งที่เขาดีขึ้นเขาแก้ปัญหาได้ และเขาจัดการทุกอย่างได้ มันมันเป็นเหมือนคุณให้กำลังใจเขาอะ คนคนนี้นะคะ ไม่ได้นอกใจ ไม่ได้มีคนอื่น ไม่นอกกาย ไม่นอกใจ อย่างที่บอกไปตั้งแต่ตอนแรกเลยว่า energy เขาคือเขา commit สุดๆเลย แล้วก็ตอนนี้ มีตัวเขานะ มีการ วางแผน มีการคิด มีการจัดแจงจัดการไว้แล้ว เกี่ยวกับเรื่องของอนาคตในความสัมพันธ์นี้ ซึ่ง มัน มันจะนำไปสู่การ เป็นครอบครัว แต่ตอนนี้มันกลับหัวอยู่นะคะ เป็นครอบครัวเดียวกัน หรือว่าเป็น เป็นความสัมพันธ์ที่มั่นคง ตอนนี้ตัวเขามีการวางแผนจัดแจงทั้งจัดการนิสัยส่วนตัว จัดการตารางชีวิต จัดการเรื่องหนี้สินอย่างที่บอกไปนะคะ ตอนนี้เขาจัดการไปได้แล้ว เจ็ดเต็มสิบ มันยังไม่ถึงสิบ ถ้ามันถึงสิบเมื่อไหร่ใบนี้จากที่คว่ำมันก็จะตั้งขึ้นแบบนี้เนาะ ตอนนี้เขาจัดการไปได้แล้ว เจ็ด อย่างเต็มสิบ ดังนั้นมันอาจจะเป็นแผนการที่คุณยังไม่รู้ ไม่มีการถูกเปิดเผยให้คุณรู้ แต่ถูกเตรียมพร้อม เตรียมการจัดแจงจัดการไว้แล้ว โดยตัวเขาเอง โดยตัวคนที่เขาไว้ใจ โดยคนรอบข้างของเขา นะคะ ซึ่งไอ้แผนการเนี้ยที่เขากำลังลง ที่เขากำลังลงทุนลงแรงทำอยู่เนี่ยนู่นนี่นั่นน่ะ เขาต้องการที่จะ เขา เขา เขาไม่อยากเป็นคนที่ไม่พร้อม เขาไม่อยากเป็นคนที่มีแค่ความรักให้คุณ แต่ไม่มีเวลา ไม่มีเงิน ไม่มี ไม่มี การ support นู่นนี่นั่น คือเขาไม่อยากเป็น เป็นแค่นี้ เขาต้องการเป็น Emperor คือคนที่ provide ได้ คนที่ support ทั้งกายทั้งใจ มีเวลาให้คุณ แล้วก็พร้อมเข้าอกเข้าใจ พร้อมช่วยคุณแก้ปัญหา พร้อมลุยไปด้วยกันนู่นนี่ เขาต้องการเป็น Emperor ไม่ได้ต้องการแค่ King เออ คราวนี้เนี่ย Emperor คือ King เหนือ King เออ คราวนี้เนี่ย ตัวเขาอะ เหมือนกับ เขารู้ว่า มันจะใช้เวลาหลังจากเนี้ยไม่นาน เพราะว่าเขาเป็นคนตั้งใจ แล้วเขาก็ เลขเจ็ดขึ้นมาซ้ำอีกแล้วค่ะ มันอาจจะมีอะไรที่เกี่ยวข้องกับ เจ็ดวัน เจ็ดเดือน เจ็ดสัปดาห์ หรือว่าเดือนเจ็ด คราวนี้เนี่ย เขา เขา เขามั่นใจมากว่าเขา เรียงลำดับทุกอย่างไว้แล้ว มี priority ชัดเจนว่าเขาจะทำสิ่งนี้ สิ่งนี้เสร็จเขาทำสิ่งนี้ต่อ เพื่อให้เกิดสิ่งใดต่อใดต่อไปอะไรเงี้ย ดังนั้นน่ะ มันจะไม่ทาง มัน มันจะไม่มีทางผิด ผิดพลาด แล้วตัวเขามั่นใจมากว่ายังไงเขาก็ เขาก็จะก้าวไปสู่ Emperor Energy นี้แน่นอนอะไรเงี้ย Energy ที่มันประสบความสำเร็จ ทั้งเรื่องงานเรื่องเงิน แล้วก็เรื่องความรัก เขาอยากให้คุณรู้นะว่า ขอบคุณมากที่ เข้าใจเขาในตอนที่ เขาไม่น่ารัก เขาเครียด เขาเอาแต่ใจ เขาพูดจาไม่ดี ขอบคุณมากที่ ที่มีความแบบ big heart มีหัวใจที่ยิ่งใหญ่มากพอที่จะเข้าใจเขา อยู่ข้างๆเขาในวันที่มันลำบาก มันแย่ ในวันที่เขาต้องการใครสักคนหนึ่งอยู่ข้างๆอ่ะ คุณอยู่ข้างๆเขา คุณไม่เคยซ้ำเติมเขา ไม่เคยทำให้เขารู้สึกเหนื่อยมากขึ้น เพราะตัวคุณน่ะรู้อยู่แล้วว่าเขาเหนื่อยอยู่แล้วในทุกๆวัน คุณไม่เคยทำให้เขาเจ็บช้ำน้ำใจ ไม่เคยทำให้เขาเสียใจหรือเสียความรู้สึก เขาแบบเขาขอบคุณมากที่คุณเข้าใจเขาในวันที่เขาไม่น่ารักเลยอ่ะ เออ แล้วก็ขอบคุณที่เข้าใจอารมณ์เขา คนคนเครียดอะค่ะ มันจะมีการแสดงออกหรือการพูดที่มันไม่น่ารักอะ เออ คนเครียดคนเหนื่อยอะ แล้วเขาแบบขอบคุณมากที่โอบกอดเขาแบบเนี้ย เออ เขารักคุณมาก เขารักคุณมาก ขอบคุณมาก ขอบคุณมากจากหัวใจอะไรเงี้ย และเขาอะ เขา เขารู้ว่าบางทีอะ เวลาหรือว่าระยะทางอะ มันแอบเป็นปัญหาเล็กๆในความสัมพันธ์นี้ เขาอยากให้คุณมั่นใจว่าเขาไม่ได้มีคนอื่น และเขาจะเป็นคนปิดแกปเวลาหรือว่าปิดแกประยะทางนั่นเอง คือทำให้ระยะทางระหว่างคุณกับเขามันใกล้กันมากขึ้น หรือทำยังไงก็ได้ให้เจอกันบ่อยขึ้น แล้วก็ถ้าเกิดอยู่คนละที่กันก็จะได้อยู่ด้วยกันอะไรเงี้ย เขาจะเป็นคนทำทุกอย่างให้มัน มัน มันดีขึ้นและชัดเจนขึ้นเองอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ย้ำ เขาย้ำบ่อยมากเลยว่าไม่ต้องหึงนะ ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องกังวลเลย เขาไม่มีคนอื่น เขาไม่มีคนอื่นแน่นอนอะไรเงี้ย ใจเขาให้คุณ แล้วก็ในช่วงเวลาต่างๆที่มันยากลำบากสำหรับเขาอะ คุณอยู่ตรงนั้นข้างๆเขา ดังนั้นน่ะ เขาไม่มีทางที่จะทำลายความสัมพันธ์นี้หรือทำอะไรที่มันจะทำให้คุณเจ็บปวด เขาไม่อยากให้คุณรู้เรื่องแผนการบางอย่างที่เขาเตรียมไว้ มันเป็น มันเป็นเซอร์ไพรส์อะ มันเป็นเซอร์ไพรส์ที่เอาจริงไม่ได้เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ขนาดนั้น แต่เป็นแบบ คุณแอบรู้อยู่บ้างแล้วด้วยว่าเขาเตรียมจะทำอะไร หรือเตรียมจะพูดอะไรอะไรเงี้ย แต่ว่าเขาก็ยังมองว่าเขายังอยากให้มันเป็นเซอร์ไพรส์อยู่นะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย เออ จริงๆ คือถ้าตามหน้าไพ่อ่ะ มันจะเป็นการ เอ่อ ให้ของสำคัญ ให้ของมีค่า สิ่งที่คุณไม่เคยได้ สิ่งที่คุณไม่เคยมี เป็นของที่มีค่า มีค่าสำหรับคุณและมีค่าสำหรับเขามากๆ อืม โอเค จบ วันนี้อ่านเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้า เดี๋ยวคลิปไปทำคลิปไอ้นี่ดีกว่า ไอ้รีวิวไอ้เนี่ย มันใช้ดีจริงๆไง เออ ไม่ได้ตังค์นะ หมายถึงว่าเรารีวิวให้มันไม่ได้ตังค์นะ แต่ว่ามันใช้ดีจริงๆทุกคน โอเค เราเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย